นี้เป็นต้นไปนะครับ ในวันนี้เจ้าอยากจะขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมฟังประสบการณ์ การบอกเล่าเรื่องราวและแรงบันดาลใจกว่าจะมาถึงวันนี้ของ Atelier Travel นะครับเป็นยังไงกันบ้าง เราไปต้อนรับ Executive ของเรากันดีกว่านะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณหมากปริญสุภารัตน์คุณคิมเบอร์ลี่แอนโบโทมัสและคุณเมย์ณฐภัทรวรปัญญาสถิตครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เชิญเลยนะครับ ผู้บริหารของเรานะครับทั้ง สาม ท่านนะครับ มาอยู่กับเราด้านบนเวทีแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอีกครั้งหนึ่งฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เชื่อว่าทุกคนวันนี้ต้องพร้อมที่จะออกเดินทางไปด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
please take your seats นะฮะ <laughs> fasten your seat belt นะฮะ and let's go <laughs> รู้สึกยังไงบ้างก่อนครับผมคุณหมากครับผมมาเห็นบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้จริง ๆ เป็นไงบ้างฮะ
เขินครับ เขินครับ ตื่นเต้นครับ
ทำไมเขินนะ
มีแต่เพื่อนๆเออ
<laughs> เออเพื่อน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นค่ะ
ๆ เราไม่ได้เขินคนเดียวเพื่อนๆก็เขินเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เห็นเห็นผู้บริหารนั่งอยู่นี่คุณคิมรู้สึกไงบ้างฮะ
เอ่อก็ตื่นเต้นเลยค่ะ ตอนแรกรู้สึกเฉยๆนะคะ แต่ว่าพอเห็นหน้าทุกคนตอนเนี้ยที่มองมา <laughs> ก็ตื่นเต้นเลย
<laughs>
คือถ้าพูดผิดก็อย่าซ้ำกันนะ
ค่ะ
เพื่อนนะ
เหมือนพ้องซ้ำอ่ะ
เออไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรากล้องไม่เยอะมากประมาณ ห้าร้อย ตัวเท่านั้นนะครับพี่เมย์ครับผมรู้สึกไงบ้างวันนี้
ครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนเพราะจริงๆแล้วทุกๆคนก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันกับทั้งของเราทั้งสามคนแล้วก็เหมือนรู้จักกันมานานเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันมาหลายทริปก็มีค่ะบางท่าน
โอ้โห เพราะฉะนั้นรู้จักกันดีและพร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะครับ ที่มาที่ไปของ Atelier Travel นะครับ หลายท่านทราบแล้วบางท่านยังไม่ทราบวันนี้เล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าเรามาร่วมงานกันครั้งนี้ได้ไงฮะ
ได้เลยครับ ก็ต้องบอกว่าเราสองคนรู้จักกับพี่เมย์มานานมากๆแล้วก็เกือบสิบปีหรือสิบกว่าปีแล้วฮะ
ใช่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่เราสองคนยังเป็นคบกันใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็ได้ได้ให้เขาทำทริปให้
เป็นทริปแบบแอบจัดอะค่ะ
<laughs> ความลับเหรอ
แบบความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้ามให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้
Very exclusive จริง
ก็นั่นแหละตั้งแต่ตั้งแต่เกาหลีตั้งแต่ญี่ปุ่นตั้งแต่แล้วก็ยุโรปที่ผ่านมาอะไรเงี้
ยค่ะ ญี่ปุ่น
ครับ
ยผมจนมาถึงเอ่องานแต่งงานของเราที่เลคโคโมครับผมก็ได้พี่เมย์นี่แหละเป็นคนมาช่วยทำทริปให้แล้วก็เป็นคนเป็นคนดูแลแขกให้
อืม
ครับ
เรียกว่าแทบจะเป็นแบบเอ่อ
เนาะ
travel agency แล้วก็บวกกับ wedding planner เลยค่ะ เพราะว่าดูแลแขกทั้งหมด
อ่า
เจ็ดสิบ ท่าน แบบถ้าไม่ได้ได้พี่เมย์เนี่ย คืองานนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงเลยอะค่ะ
เออ
เป็นงานที่สนุกมากค่ะ
เพราะว่ามัน สนุกมาก <laughs> ตื่นเต้นมาก แล้วก็เรื่องราวเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อื้อหือทริปเดียว
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบ ท่าน
ใช่ค่ะก็คือเป็นงานหมั้นแล้วก็เอ้ยไม่ใช่งานหมั้นงานซ้อมแล้วก็งานแต่ง
ใช
rehearsal แล้วก็
่
ใช่
แต่งค่ะ แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็น
ก็มีเอ่อ
อืม
family moon ต่ออีก
Family Trip ต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่อิตาลีเพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่แค่จบแค่แบบทุกคนอาจจะเห็นว่าจบแค่งานแต่งแล้วจบไม่ใช่ค่ะทริปนั้นก็คือเราดูแลแล้วก็พาไปทัวร์ที่อิตาลีต่อด้วยก็เลยทำให้สนิทกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม จำทริปแรกที่ไปด้วยกันได้ไหมฮะ
ทริปแรกเลยเหรอคะ
ตอนนี้เป็นประเด็นกันอยู่ค่ะตอนเนี้ยเรื่องนี้เพราะว่า
ว่าที่ไหน
<laughs>
ที่ไหน
ทริปไหนนะ
อ๋อ
ใช่ก็คือ
จำไม่ได้
สิบกว่าปีแล้ว
คือคิมมาบอกว่าเกาหลีอ่าที่มีคุณพ่อด้วย
ใช
แต่เมย์อะเถียงว่าไม่ใช่มันคือญี่ปุ่นฮอกไกโดที่หมากแอบจัด
่
นี
เออ
เออ่มันมีทริปหนึ่งที่หมากแบบว่าไม่ได้บอกคิมมั้ง
ครับ
หรือฉันจำผิด
เออ
เอาให้ดีนะ
มันนานแล้ว
เอาให้ดีนะ
ก็คือเป็นเป็นเป็น myth นะฮะของของ
อ่า
ค่ะ
Atelier Travel นะครับว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นการรู้จักมันอยู่ตรงไหนกันแน่เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนะครับแต่ถ้านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าท้ายที่สุดเรามักจะจำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้เสมอมันก็เลยนำมาสู่วันนี้นั่นเองนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช
ครับ
่
ใช่
ใช่
เออ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ตัวเมย์ก็ทำทัวร์มาหลายปีแล้วค่ะเข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วก็ถือว่าเหมือนเห็นธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยเติบโตเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะแล้วพอพอรู้สึกว่ามาเจอสองคนนี้ซึ่งมีไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวที่เมย์รู้สึกว่ามันน่าจะเอาไปทำตาม
ครับ ครับ
คือเวลาที่เมย์ไปต่างประเทศอะค่ะเวลาเจอลูกค้าหรือเจอคนทั่วไปก็จะรู้สึกเขาพอเขาทักว่าเอ้ย you เป็นคนทำทริปให้หมากกับคิมเหรอคือแม้กระทั่งคนต่างชาติที่เขารู้จักทั้งสองอะค่ะเขาก็จะเซอร์ไพรส์มากแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขา
ครับ
follow ไอ จี อยู่นะแบบทริปเนี้ยแบบดีมากเลยอะโรงแรมก็ดีแบบทริปบรรยากาศทริปก็ดีอะไรเงี้ยแบบ itinerary ที่ you คิดให้เขาคือแบบว่าดูสนุกดูน่าตามมากเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดได้สองคนเนี้ยเข้ามาจอยร่วมกับเราเราก็สามารถเอาดีไซน์โปรแกรมที่เราเคยทำให้เขาอะค่ะส่งมอบให้กับลูกค้าของเราได้ด้วยเพราะมันเป็นการเที่ยวแบบคือเหมือนจะ
อืม
luxury นะคะเหมือนจะหรูแต่ก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะมากมายขนาดนั้นแต่มันเป็นการได้ใช้เวลาในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้อิ่มเอมแล้วก็เหมือนแบบได้
ครับ
enjoy ทริป
ใช่ค่ะ
วางแผนให้มันถูกต้องอ่า
วางแผนให้มันถูกต้องตามไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ค่ะซึ่ง
ใช่
อืม
ยากมากค่ะไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่
ยากมากที่ว่าแชร์ได้ไหมว่ายากยังไง
ก็คือเราสองคนมัน
อ่า
<chuckles>
ก็คนละสไตล์อยู่แล้วหมายถึงว่าเราชอบขับรถไกลๆชอบไปแบบเข้าปงเข้าป่าชอบ
ครับ
ธรรมชาติอืม
เออชอบเดินอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็
ใช่
นะ
aesthetic
ชอบโรงแรม
aesthetic ใช่ต้องถ่ายรูป
สบายๆชอบเออ
อา
สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารต้องอร่อย
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเราก็
ถ้าไปนอนโรงแรมดีๆก็ต้องเอาให้คุ้ม
อือฮึ
ต้องถ่ายรูปทุกมุม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสองแบบก็คือมันต้องแล้วแล้วพี่เมย์เนี่ยก็คือเป็นคนจัดการให้ทริปนั้นน่ะ
ต้อง make balance ให้
ใช
อืม
ได้
มี
่
เราหาต้องตรงหาจุด
balance ให้ได้
peak ให้ได้เหมือนตอนแรกๆมันเหมือนกันค่อยๆทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หาจุด peak ที่ต้องเจอกันที่ทั้งคู่จะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าเรามีแบบนี้คุณซื้อไหมอ่ะไปกันไม่ใช่แต่นี่มันคือมาจากความต้องการของทั้งคู่
อ่าใช่ ถูกต้องครับ
ใช่
ที่อยู่คนละมุมด้วยแต่ว่าทำยังไงมันจะมา happy ตรงกลางด้วยกันได้
ใช่
ใช่
อา
ค่ะ
สมบุกสมบันต้องมา adventure ต้องมี aesthetic ต้องได้
ใช่
เออการทำงานร่วมกับพี่เมย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนที่ก็จะมีงานแต่งใช่ไหมคะแล้วก็มีฮันนีมูนอีกหลายๆฮันนีมูนนะคะ
ครับ
ก็เลยแบบประทับใจมาตลอดเลยค่ะว่าได้ไปแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยซ้ำกันเลยสักครั้งทุก
อืม
mood ก็จะแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าให้พูดถึงว่าแบบทริปไหนที่แบบประทับใจที่สุดเนาะก็น่าจะเป็นแบบเอ่อโดโลไมท์ค่ะ
Dolomite
ใช่เพราะอันนั้นเป็นฮันนีมูนที่สามแล้วก็
อิตาลี
เขามีหลายฮันนีมูนค่ะทุกคน
ฮันนีมูนที่สามบวก anniversary หนึ่งปี
ครับ
ใช่ที่แต่งงานกันนะคะ
อ๋อ
ครับ
โอเค ประทับใจอะไรในครั้งนั้นครับ
ใช่ คือนอกจากวิวที่แบบสวยมากๆแล้วอะค่ะ เรายังได้แบบทำทุกอย่างที่เราชอบได้แบบตีเทนนิส ได้ทานอาหารที่อร่อย
อืม
พายเรือ hiking
พายเรือ hiking ค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบโอ้โหอากาศอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไป แต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็คือก็สวยมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็น memory ที่ดีมากค่ะ
เออ สัมผัสได้เลยเวลาเล่าแบบนี้เหมือนพาเราย้อนกลับไปตรงนั้นด้วย คุณหมากครับพาเราไปสัก
<laughs>
ครับ
ที่ได้ไหมครับ ชอบประทับใจที่ไหนที่สุดครับ
จริงๆก็ชอบโดโลไมท์ครับชอบชอบทุกที่แหละแต่ว่าก็ที่ประทับใจจริงๆชอบนิวซีแลนด์
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกไปชอบขับรถไกลๆชอบไปเดินชอบไปเห็นธรรมชาติชอบไปเห็นวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีโรงแรมที่พักที่ดีสำหรับเขารองรับอะไรเงี้ยมันก็ครบครบสูตรครับผม
ครับ อืม
แต่ความลับก็คือถ้าเป็นอันไหนเป็นทริปของหมากอะค่ะ
ใช่
ครับ
คิมจะไม่ยุ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ยุ่งในที่นี้คือไม่ยุ่งใน
ไม่คุยกับเมย์เลยค่ะ
ขั้นตอน
ไม่คุยเลยจริงๆ
<laughs>
ไม่คุยคือไม่ไม่อยากรู้เลยด้วยซ้ำว่าแบบจะพาไปที่ไหน
จะพาไปไหน
เออ
ปล่อยจอยให้เขาจัดการให้เลยอย่างงี้เหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ใช่คือปล่อยจอยหมากเลยแล้วหมากก็จะเป็นแบบว่าอะไรก็ได้
ครับ
เมย์ก็ต้องจินตนาการเองว่าคำว่าอะไรก็ได้ <laughs> คืออะไร
โอ้โฮ มันมาพร้อมกับเรื่องราว
อะไรอย่างนั้นใช่
สนุก ๆเนาะ พี่เมย์ครับ เมื่อกี้บอกว่าความหรูหราเนี่ย คือไม่ได้หมายความว่าต้องแพงเสมอไป ในมุมของ Atelier Travel ความหรูหราของเรามันคืออะไรครับ ใช่
จริงๆความหมายของ Atelier Travel อะค่ะที่มาของชื่อเนี่ยต้องบอกว่าชื่อเนี้ยน้องคิมเป็นคนคิด
อืม
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวให้น้องคิมตอบว่าคนจะชอบแบบว่าฮะชื่ออะไรนะ
ใช่ค่ะ
ช่วยออกเสียงช่วยออกเสียงให้ชัดๆสักทีหนึ่ง
อ่ะแล้วให้คิมชื่อชื่ออะไรนะคะ
เออ
เสียงที่ถูกต้อง
ก็ Atelier Travel ค่ะ
อา
อ่าอ่าโอเค
นะครับ
<laughs> จริงๆ คือคิมชอบเพราะว่า
ทำไมถึงเป็นชื่อนี้ใช่ไหม?
คือยังไม่ค่อยมีใครใช้ด้วยค่ะ แล้วก็คิมชอบความหมายของชื่อ
ครับ
คือเขาหมายความว่าเป็นฝรั่งเศสเนาะมันหมายความว่าเวิร์กช็อปเป็นการอ่าประณีตทำอะไรที่มันเป็นแบบงาน
อือฮึ
craft แล้วเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเราร่วมงานกับพี่เมย์มาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกๆชิ้นงานมันเหมือนศิลปะหนึ่งอย่างค่ะคือการที่แบบว่า
อืม ครับ
craft งานท่องเที่ยวแต่ละทริปอะมันเหมือนเป็นการ craft แบบศิลปะจริงๆอะค่ะเราก็เลยเลือกชื่ออันนี้
ครับ
แต่ว่าก็จะเลือกเรียกยากนิดนึงทุกคนก็จะแบบฮ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดแบบเชื่อคิมนะเพราะคิมแบบดูดวงแล้วด้วย
ใช่
<laughs>
<laughs> คือเราบวกเลขแล้วแล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ย
มันอ่าอาจจะฟังยากแต่ว่าได้ยินบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ชินเอง
คิมบอกว่าคำนี้กำลังมาพี่เมย์
ใช่
อืม
อ่า
<laughs>
Atelier นะครับ
ความหมายดีอะค่ะคือเราอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับการท่องเที่ยวที่เป็นแบบ
ครับ
masterpiece แล้วก็เป็นเรื่องราวของแต่ละคนนะคะ
อือฮึ เวลาดูดวงนี้ดูเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับ
ทั้งคู่เลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งคู่ด้วยนะครับ อา โอเค เพราะฉะนั้น ทุกคนที่มาร่วมทริปกับเราก็จะได้รับสิ่งดีๆไปด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือพอพอน้องคิมพูดชื่อนี้อะค่ะจริงๆตอนแรกเมย์ก็เอะค่ะเมย์ก็ฮะได้เหรอคนไทยจะออกเสียงยะยะได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอความหมายของมันนะคะที่แปลว่างานคราฟต์งานศิลปะมันสอดคล้องกับตัวเราที่เวลาเราทำงานแต่ละอันอะคือเมย์อะบอกกับตัวเองเสมอว่าการดีไซน์ทริปทัวร์ของเราอะคืองานศิลปะ
<laughs> ครับ เออ ครับ ครับ
แต่คือเราไม่เคยพูดที่ไหนไม่เคยบอกใครแต่ในใจเรารู้เลยว่าวันไหนที่เราไม่มีอารมณ์ทำทัวร์เราก็จะไม่มีอารมณ์ดีไซน์อะไรเก๋ๆดีๆออกมาแต่วันไหนที่เราแบบมันเป็นงาน
อืม อืม
art อ่ะมันถ้าเราเครียดหรืออะไรเราก็อาจจะออกออกแบบมันมาได้ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะพอพอน้องคิมบอกความหมายอะไรเงี้ยแล้วเมย์ก็รู้สึกว่าเอ้ยเออว่ะมันอาจจะใช่ก็ได้ชื่อนี้แล้วเราก็ไป
ครับ อืม
search Google กันก็เห็นว่าในต่างประเทศอะค่ะมีชื่อ Atelier Travel เยอะมากๆ
อืม
แต่ไม่มีในไทยเนอะ
อ่าไม่มีในไทย
ใช่แต่ไม่มีในไทยคือเริ่มมีการใช้กันบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคงั้นเรามาหัดเรียกชื่อนี้กันเถอะ
อืม ครับ
<laughs> คิดว่าเดี๋ยวสักพักทุกๆท่านน่าจะชินกับชื่อนี้ค่ะ
เออโอ้แต่ชอบแนวคิดนี้นะครับคือโจ้เองก็ไม่เคยมองการดีไซน์การท่องเที่ยวเอ่อเป็นงานศิลปะหรือมันคืองานคราฟต์แต่พออธิบายมาแบบนี้เราก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันคืองานที่ต้องละเอียดมาก
ใช่
พิถีพิถันมากและต้องมีความครีเอทีฟเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
เออ
คือเวลาเราจัดทริปให้ลูกค้าค่ะ เราต้องดูแม้กระทั่งว่าทริปเนี้ยมีใครไปบ้างอายุเท่าไหร่
ครับ อืม
นั่งรถนานได้ไหม แพ้อาหารอะไรไหม ทานอะไรได้บ้าง ทานอาหารท้องถิ่นได้หรือเปล่าหรือต้องมีอาหารเอเชียทุกวันให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เราคือเราลง detail ในทุกๆอย่างของของทริปจริงๆเออก็เลยเนี่ยแหละค่ะที่มาของเราสามคน
อืม โอ้โหวิธีการทำงานเนาะไอเดียต่างๆชื่อนะครับมาจนเป็นแพ็กเกจขึ้นมาเป็นชื่อ Atelier Travel สิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับคนที่มาร่วมเดินทางกับเราทั้งความรู้สึกทั้งประสบการณ์อยากมอบอะไรให้เขาครับ
ก็อยากจะมอบน่าจะเป็นการมอบความทรงจำดีๆให้กับลูกค้าทุกๆทุกๆคนนะครับเพราะว่าเอ่อบางที่บางสถานที่บางทริปอะไรอย่างเงี้ยบางไม่ว่าจะเป็นกับคนรักก็ตามไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวบางทีเราอาจจะไปได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตนี้หรือว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้เขามีแต่ความประทับใจแล้วก็มีความทรงจำดีๆกลับมา
อืมนอกจากไปกับคุณคิมเคยไปกับครอบครัวด้วยใช่ไหมครับ
อืม ไปครอบครัวล่าสุดก็เพิ่งไปเกียวโตมาใช
เกียวโตด้วยกันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี
่อ่านี่ไง
โอ้โ
สวยม
ใช่ใช่
ฮ
ากค่ะ
สวยมากสวยมากครับ
ใช่
เป็นเป็นยังไงบ้างครับความประทับใจที่เกิดขึ้น
ชิลมาก happy มากก็คือ นั่นแหละครับก็นานๆเอ่อต้องบอกว่านานๆทีก็พาครอบครัวไปกันเยอะแบบนี้เนาะก็ประทับใจแล้วก็เราก็ plan กันปีหน้าก็เป็นของฝั่งบ้านคุณแม่
ฝั่งครอบครัว
อ
ใช่
ของคุณแม่
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีไปเอ่อ
มีมี
ซากุระค่ะของคิมจะเป็นซากุระ
ซากุระ
อืม
อืม
แล้วคุณคิมล่ะครับผมอยากมอบประสบการณ์หรือความรู้สึกอะไรบ้างให้กับทุกคนที่จะมาเดินทางกับเรา
เนี่ยแหละค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้รับเอ่อประสบการณ์แบบที่เราได้รับคิมรู้สึกว่าการได้มาทำบริษัท Travel เนี่ยมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรามากๆเลยค่ะแล้วเราแค่อยากจะแบบแบ่งในสิ่งที่เราเจอมาให้ทุกๆคนได้เจอประสบการณ์เดียวกันกับเราค่ะ ก็คือเหมือน tagline เลยค่ะ คืออยากให้ทุกๆทริปเป็น masterpiece ค่ะ ก็หวังว่าจะนึกถึงพวกเรานะคะ
อืม
แล้วก็เออเออนอกจากเออพูดเลยแล้วกันว่านอกจากนี้คือนอกจากเราจะแบบว่าเรามีเราไม่ได้มีแค่ travel อย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะก็คือเอ่อเราไม่ได้เป็นแค่คือเราอะถือว่าเป็น
ค่ะ
one stop service travel agency ค่ะก็คือรับบริหารจัดการทุกอย่างตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินค่ะเพราะเรามีพันธมิตรเป็นสายการบินเรียกว่าทั่วโลกมีบริการ
ครับผม ครับ
private jet ถ้าใครเอ้ยอยากได้ความเป็นส่วนตัวเป็น private jet ก็ทั้งในและต่างประเทศเราก็สามารถดูแลได้นะคะเรามีเอ่อ
ครับผม
transfer service เป็น limousine service ค่ะซึ่งเราก็จะมีเอ่อบริการทั้งคนคนขับที่พูดภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้
อืม
มีรถหลากหลายรูปแบบเลยค่ะตั้งแต่แบบรถ Toyota Commuter ธรรมดาเลยวันละ สองพันก็ได้อะเริ่มไปจนถึง
ครับ
Benz บี เอ็ม เอาผ่าน เอช วัน ไปถึง Benz Sprinter ค่ะก็คือทั้งในและต่างประเทศเรารับบริการหมดเลยนะคะแล้วก็มากกว่านั้นนะคะเรายังมีทีมบริการค่ะของ
ครับ อืม
Alpha Security นะคะที่ทำงานร่วมกันกับเราค่ะคือในอย่างในประเทศนี้เวลาที่เรามีทำงานร่วมกันกับทีมบริการเนี่ยลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่ม
อืม
วี วี ไอ พี หรือว่า
ครับ
Celebrity ดาราต่างชาติ
อืม
ที่มาเมืองไทยเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่าทั้งบริการแล้วก็ความปลอดภัยเราก็คือดูแลได้ทั้งหมดแน่นอนค่ะ
โอ้โฮครบถ้วนจริงๆปกติเวลาไปเที่ยวกันมีบอดี้การ์ดด้วยไหมครับ
เนี่ยค่ะบริการคิม
<laughs> เออถูกต้องครับขอบคุณที่
มี ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณที่รับจบให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราก็จะมีบริการจองโรงแรมค่ะทั่วโลกเลยนะคะเราก็มีพันธมิตรนะคะคือ
<laughs> ครับ
Heaven Portfolio ซึ่งเอ่อ
อืม
Heaven Portfolio เนี่ยถือว่าเป็นสายที่ดูแลเครือโรงแรม Luxury ถึง Ultra Luxury
ครับผม
ทั่วโลกเลยค่ะโดยเฉพาะ
มีประมาณเครือไหนบ้างครับผม
มีอย่างเช่น Aman Group เคยได้ยินไหมคะเอ่อ
ครับผม
Capella Resort นะคะมี
ครับผม
Atlantis มีบางคือมีถือว่าแบบเยอะมากนะคะก็คือเราก็คือดูแลแล้วก็ประสานงานกับทางนี้เพื่อที่จะให้แนะนำโรงแรมที่ดีแล้วก็เหมาะกับ
ครับ
character แล้วก็สไตล์ของลูกค้าแต่ละคนค่ะแล้วก็
อือฮึ
เรายังเป็นพันธมิตรนะคะกับ Virtuoso ซึ่งถือว่าเป็น Travel Agency Luxury ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เลยค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นมาที่นี่นอกจากคำว่า one stop service แล้วยังเป็น Ultra Luxury Premium Experience ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในราคาที่ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม
สามารถดีไซน์ราคาได้ส่วนใหญ่เวลาลูกค้ามาถามเมย์จะพูดเลยว่ามี budget เท่าไหร่อยากให้ได้เท่าไหร่
ครับ อืม
อืมไม่เกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราสามารถทำให้ตาม
เพราะว่า อ๋อ
request ได้คือไม่ใช่ว่าเอ้ย luxury แพงหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่เลยอย่างที่เมย์บอกว่าคำว่า luxury อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าแพงเสมอไปค่ะเราคือเราให้คุณค่ากับการเดินทางให้คุณค่ากับโรงแรมที่พักให้คุณค่ากับทริปไลฟ์สไตล์ที่เราอยู่แบบนี้มากกว่าค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ ที่ตรงใจลูกค้าแบบเฉพาะบุคคลมากที่สุดเนาะแล้วความรู้สึกดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะครับจริงๆในวันนี้นะครับก็ไม่คือพี่เมย์ไม่ได้มี
ใช่ ใช่
ลูกค้าเพียงสองท่านเท่านั้นนะฮะหลายๆท่านเคยเดินทางร่วมกันกับเรามาแล้วด้วยในงานนี้
ใช่ค่ะก็งานนี้นะคะเราก็เชิญทั้งเพื่อนๆนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะมาเป็นแขก วี ไอ พี ของเราเพราะว่าอยากให้เติบโตไปด้วยกันแล้วหลายๆคนนะคะอยู่ด้วยกันมาแบบตั้งแต่เมย์ทำทัวร์แรกๆจนทุกวันนี้ที่บอกว่า
ครับ
สิบห้า ปีแล้วเราก็เหมือนเป็นครอบครัวคือสนิทกันมากๆไปแล้วอะค่ะอย่างในที่นี้นะคะก็จะมีคุณเดียนาฟีโปนะคะที่เพิ่งกลับมาจากอิตาลีนะคะเป็นทริปสานฝันเดียนาค่ะเพราะว่าเราพาเธอไปที่โพซิตาโนเอ่อเวนิสโคโมสวยไหม
โอ้โหเนี่ยนะฮะบรรยากาศนะครับผมจะเขินๆนิดหน่อยนะฮะ
มองแต่คน
มองแต่คนนะคะ
เมื่อกี้
ไม่ได้มองบรรยากาศ
โดโลไมต์
<laughs>
ก็ถือว่า
บางทีมันก็ยากที่จะโฟกัสนะครับเมื่อคนสวยเกินไปนะฮะโอ้โห
ใช่ค่ะเราเรียกทริปนี้ว่าสานฝันเดียนาเพราะว่าเดียนาอยากไปอิตาลีอยู่แล้วค่ะ
เรามีชื่อทริปให้แต่ละท่านด้วยใช่ไหมเวลาเราจะไป
ชื่อแฮชแท็กเหรอ
เราชื่อแฮชแท็กกันเองเรียกกันเองค่ะเพราะว่าทริปนี้ก็คือพาน้องไปเพราะว่าเอ่อเราไปช่วงเดือนกันยาค่ะมันถือว่าเป็นช่วงที่แบบอากาศได้
อ๋อ
อากาศด
ทั้งร้อนและหีนาวเออเพราะเราไปทั้งเกาะเราไปทั้งเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
นอกจากคุณเดียนาก็จะมีขอมองหาก่อนนะคะคุณโบเบญจวรรณนะคะเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วก็ไปตามล่าหาแสงเหนือค่ะที่ไอซ์แลนด์ค่ะ
อ่าพี่โบไปไหนมาครับ โอ้โห เป็นเป็นยังไงบ้างครับพี่โบครับเจอเจอเต็ม
เจออะไรคะ
เต็มที่เลยเหรอฮะ
เจอคนข้างๆค่ะเขาก็ไปตามล่าหาแสงเหนือด้วยกันซึ่งอันนี้คือโชคดีมากเพราะว่าช่วงที่ไปเป็นช่วงเป็นช่วงปีใหม่ค่ะแล้วก็มีแสงเหนือมาเจอที่หน้าบ้านทุกวัน
<laughs> ครับ อ๋อเจอแสงเหนือเหรอครับ
อืมเจอแสงเหนือค่ะใช่ใช่ตามภาพแสงเหนือแสงเหนือเนอะ
อ๋อแสงเหนือ <laughs>
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีเอ่อมีฮ่องกงค่ะมีทริปฮ่องกงที่มีเอ่อคุณเอแคร์จือปากจำได้ไหมคะพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมใช่ซึ่งเราอ่ะทำกันมาแบบเข้ามาสู่ปีที่สามปีที่สี่แล้วค่ะมีเอแคร์มีคุณหมอดูหมอดูต๊อกแต๊กมีคาริสามีจักรจันทร์อาคัมศิริแก๊งนี้นี่คือไปกับเราทุกๆปีคือเขาไปขอแล้วเขาได้แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เหมือนแบบไปกับเราเนี่ยแหละมันคือการไหว้พระที่ถูกวิธีเออแล้วมันก็เหมือนแบบการที่เหมือนแบบมีวันนี้ได้ก็อาจจะเป็นเพราะการที่มาไหว้พระที่ฮ่องกงแคร์ก็ถือว่ามีพิธีไปทำพิธีกับเราอะทุกปีเพราะปีพิธีเนี้ยจะแค่หนึ่งหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว
เออ อ๋อที่เขาไปยืมเงินใช่ไหมฮะ ครับ อ๋อ ยังมีที่ว่างเหลือให้นะครับ
เราเรามีไกด์ให้ด้วยใช่ไหมฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามีไกด์ให้ด้วยอย่างน้องคิมก็เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงเมื่อวานเองค่ะต้องถามว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
โอ้โฮ มูจนเหนื่อย
สองวันไหว้พระหกวัด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สาม วัน เรียกว่า เรียก สอง วัน เรียกว่า ยี่สิบแปด ชั่วโมงดีกว่าค่ะ ที่ ที่แบบไหว้ ไหว้พระ แล้วก็คือแต่ละวัดเนี่ย คือเขาจะไม่ใช่แค่แบบไหว้ ๆ ๆ แต่ว่าจะมีทริกด้วยในการไหว้
ครับ
ในการขอ
ตรงเนี้ยแหละสำคัญ
ใช่ ว่าแบบองค์นี้
หลายคนทำไม่ถูกหรือว่าคิดว่าถูกแต่เอ๊ะนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะก็เป็นแบบเวอร์ชันแบบของคนฮ่องกงเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรามีวิธีที่ถูกต้อง
คนที่
อ๋อ
ที่นั่นเขาไหว้กันยังไง
ครับ
ก็จะมีทริกแบบว่า อะ องค์นี้คือขอสุขภาพนะ องค์นี้คือขอเงินนะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะแบบเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ บางทีก็นำสวดเลย
อืม โอเค
นำไหว้ให้เลยก็มีค่ะ
ยี่สิบแปดชั่วโมงของการมู
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นสองพันยี่สิบหกปังแน่นอน
สาธุ
ใช่ น้องคิมเขาไปมาทุกปีแล้วค่ะปีที่แล้วก็ไปปีนี้ก็ไปอีก
เออ ถึงว่านะครับเออ
เคล็ดลับความปัง
เราต้องไป ไปกับย่าสองปีแล้วค่ะคือรู้สึกว่าต้องไปจุดตะเกียงทุกปีอะค่ะ
เออ ครับ
เราก็จะไปจุดแบบเพื่อให้เขาอยู่แบบสามร้อยหกสิบห้าวันเลยแล้วก็จะ
อืม
ก็จะไปรอบนี้ไปช้านิดนึงเนาะแต่ว่าก็ถือว่าได้ได้ครบเลยอะค่ะได้ขอ
มีท่านไหนไปที่นี่มาแล้วบ้างไหมครับจุดตะเกียง
มีอยู่แล้วพี่แม่ไปกับพี่หญิง
นั่นแหละนี่แหละครับ
พี่หญิงพี่สุอะไรไป
พี่หญิงไม่ไปต่อเหรอ
แปลว่ายังน้อยอยู่เออแปลว่ายังน้อยอยู่นะครับอาจจะมาจอยเราได้
พี่หญิงไม่ได้ต่อปีนี้ ใช่
ได้ค่ะ
เออ สองพันยี่สิบหกนะครับเป็นปีที่หลายคนเนี่ยวางแผนท่องเที่ยวไว้แล้วแต่คนที่กำลังจะมองว่าไปที่ไหนดีเรามีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วบริษัทของเราอะค่ะทำเป็นทัวร์ private อยู่แล้วค่ะก็คือทำตามที่ลูกค้าดีไซน์ลูกค้าต้องการทั้ง
ครับ
budget แล้วก็ความต้องการ ตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปเราก็ทำค่ะ หลักร้อยสองร้อยสามร้อยคนเราก็เคยทำมาแล้ว แต่มากกว่านั้นนะคะเราก็จะมีโปรแกรมทัวร์ที่จัดทำไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้าที่อยากมาจอย สมมุติบางคนแบบฉันสองคนเอง ฉันไปจอยกับคนอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องส่วนตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
อืม ครับผม อา
เราก็จะมีทริปกรีซนะคะ ก็คือไปมิโคนอสซันโตรินีนะคะ
อืม
ของปีหน้าก็คือเข้ามาสอบถาม
ครับ
period ได้ ซึ่งทางนี้เขาเพิ่งไปมาเหมือนกัน
สวยม
ไปมาปี
ปีนี้
าก
นี้ค่ะ
โอ้โฮแปดวันห้า
นะ
สวย
คืนเต็มที่ไปเลย
เต็มที่ เต็มที่
ใช่ค่ะ
อุ้ยไม่คิดว่าโอเคนะคะเพราะว่า
กำลังดีค่ะ
คือน้ำทะเลเขาไม่เหมือนที่อื่นเลยจริงๆค่ะเป็นสีแบบ turquoise แล้วก็อาหารอร่อยมาก
ใช่
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวพาไปกินตามรอยคิมมี่ค่ะ
feeling ดี sunset ก็สวย
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะว่านี่สายกิน
ๆเหรอครับ
ใส่กินใช่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปเปิดดูก่อนว่าไปร้านไหนบ้าง
โอ้โฮดีมากเลยนะครับอาอันนี้ที่กรีซนะครับผม
กรีซค่ะแล้วก็เราก็จะมีโดโลไมต์ก็คือไปตามรอยหมากคิมได้เลยค่ะโรงแรมโรงแรมที่ใช่ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยช่วงโดโลไมต์ที่น่าเที่ยวที่สุดคือช่วงหน้าร้อนเพราะคนจะไป
อันนี้ที่สุดโปรดของทั้งคู่ ครับ
hiking กัน
แดดดีอากาศดีฟ้าสวย
โรงแรมที่ถือว่าเป็น the best ของใช่โรงแรม the best ของที่นั่นคือชื่อว่า Florentis ที่สอง
ครับผม
โอ้
คนนี้ชอบมาก
ดีมากเลย
ที่สุดแล้วที่ที่เคยไปพักมานี่คือแบบที่นี่ทั้งสวยด้วยแล้วก็ทั้งสบายด้วยแบบโอ้โหเต็ม
ที่สุดแล้วจริงๆเป็น wellness resort
ใช่
ใช่
ค่ะ
อืม
อืม
Adventure ด้วยไหมครับมี Adventure
Adventure ด้วย
นิดหน่อยฮะนิดหน่อย
ด้วยไหม
มีมี
มี
มีไม่ได้ขึ้น
มีไม่ขึ้นเกิดเหตุนิดหน่อย
ต้องไปซ้ำ
เออ
ต้องไปซ้ำ
ใช่ ต้องไปซ้
เออมันก็จะมีเอ่อสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องกลับไปอีก
ำใช่
นะครับอาอาโดโลไมต์นะครับมีที่ไหนนะ
อ่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีนิวซีแลนด์ค่ะตามรอยคุณหมากนะคะเพราะว่านิวซีแลนด์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่แบบธรรมชาติสวยมาก
โอ้โฮ Landscape ที่สุดนะครับเราจะได้รูปแบบนี้ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะเราจะมีทุกทริปเราจะมีตากล้องตามประกบด้วยเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะได้จะได้เอ่อภาพสวยๆกลับไปแน่นอนนะคะลูกค้าของเราอืม
โอเค อืม ถ่ายภาพไม่สวยไม่เป็นไรหรือมไม่อยากแบกกล้องไปไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะว่าใช่ไกด์หัวหน้าทัวร์ของเราเป็นตากล้องได้ด้วย
เราจัดให้ ครับผมอย่างทริปนี้สิบวันแปดคืนโอ้โฮ
ใช่ค่ะช่วงที่เราเลือกไปเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีค่ะกำลังสวยเลยก็แนะนำว่าเป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ
ครับ อืมสิ้นเดือนเมษาเนาะถึงต้นพฤษภานะครับนิวซีแลนด์นะครับ
ค่ะอันต่อไปก็จะมีแกรนด์สวิตเซอร์แลนด์ค่ะก็ถือว่าเป็นทริปหรูหรา
อืม
อ่าเป็นโรงแรมที่คิมชอบด้วยวิลล่าโฮเน
ครับผม
อืมคิมพอคิมเห็นโปรแกรมปุ๊บพี่แบบอุ้ยอยากไปโรงแรมนี้
เคยดูตอนที่แบบหา venue แต่งงานค่ะอันนี้ก็อยู่ใน
ครับ
choice เราเหมือนกัน
อยู่ใน list นั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะอืมแต่ไม่ได้ไป <laughs> เนี่ยเดี๋ยวรอรอไปปีหน้าค่ะ
แต่ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวเราไปกับเธอค่ะ
เออซึ่งอันนี้เราจะไปช่วง summer กันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่อ่าเราเริ่มเราเริ่ม launch เนี่ยสำหรับยุโรปจะเป็นช่วงหยุดยาวค่ะเพราะว่าคนไทยเนอะก็จะชอบอยากไปช่วงสงกรานต์ช่วงหยุดยาวเป็นต้นไปค่ะแล้วก็ยุโรปหน้าเที่ยวก็เนี่ยแหละช่วงสปริงช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นช่วงกลางปีค่ะ
อืม ครับผม อ๋อ โอเค น่าไปมากๆนะครับสวิสนะครับมีที่โตเกียวครับผม
ค่ะ อ่าแล้วก็ช่วงโตเกียวนะคะเราก็แนะนำให้ไปช่วงซากุระ
ครับ
อ่าซากุระแต่ละแต่ละจุดเนี่ยก็จะบานไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นซากุระที่โตเกียวเนี่ยจะบานช่วงปลายมีนาต้นเมษา
อือฮึ อืม
อ่าก็จะได้สภาพสะพรึงแบบนี้เลยถ้าฝนไม่ตกนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นโอซาก้าค่ะก็จะบานช่วงสงกรานต์พอดีประมาณวันที่สิบกว่าเป็นต้นไปค่ะที่โอซาก้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดให้ทั้งสองทริปเลยแล้วก็อย่างโอซาก้าเราก็จะพาไปโรงแรมที่ทั้งหมากกับคิมเพิ่งไปมาก็คือที่โรคุอันนี้ต้อง
ครับ ครับ อือฮึ ก็จะไล่ๆกันเนาะ ครับ
โอ้สวยมาก
ให้ทุกคนแนะนำสองคนแนะนำว่าที่โรคุเป็นยังไง
สวยมากทุกอย่างครบเหมือนกัน
อืม
มีสระน้ำอุ่นมีฟิตเนสมี
อืม
อืม
บาร์ที่ดี
อืมของครบ
<laughs> นะ ครบครบ
ใช้มาหมดเลย facility
แทบจะไม่อยากออกไปข้างนอกเลยแต่ข้างนอกก็สวยมากอีกนะฮะ
ใช่แล้วเขามี garden ด้วยค่ะเขามี
เออ
garden แบบของส่วนตัวของโรงแรมด้วยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาใบไม้เปลี่ยนสีอะไรที่ไหนเลยค่ะก็จะมีใช่
อือฮึ โชว์อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็น performance หน้าห้องไปเลยนะครับมีโอซาก้า
ใช่คือในแต่ละทริปเราก็จะแบบเหมือนมีกิมมิคแต่ละอย่างให้ค่ะ
อืม โอเคเป็นรายละเอียดเล็กๆที่ต้องใส่ใจมากนะถึงจะได้นี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็นฮ่องกงร่วมพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมที่เราบอกว่าหนึ่งปีเราจะทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือช่วงปีนี้จะจัดช่วงเดือนมีนาค่ะสิบสี่มีนาวันทำพิธีอ่าแล้วก็อย่างที่บอกเราเคยมีลูกค้าที่พอยืมแล้วอะค่ะเราได้อย่างที่เขาขอปีต่อมาเขาก็จะไปคืน
ฮ่องกงครับผม ครับ อืม ครับ อือฮึ
ใช่วิธีคืนก็ทำง่ายๆทำตามที่ซินแสบอกนั่นแหละอ่าแล้วก็พอปีใหม่เขาก็ไปขอใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันเลยเกิดเหมือนเป็นแบบลูกค้าก็จะไปด้วยกันกับเราเรื่อยๆค่ะค่ะ
ครับ อือฮึ เพราะว่าไปแล้วได้แล้วกลับกลับไปอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าใครไม่สามารถไป period นี้ได้อะค่ะเราก็จัดเหมือนอย่างที่จัดให้น้องคิมก็ได้ค่ะก็จะเป็นการจัดเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ private ส่วนตัวไปไหว้
ช่วงเวลาที่สะดวกของเรา
ช่วงก่อนที่สะดวกใช่เฉพาะแบบมีไกด์กับเอ่อรถดูแลวันสองวันอย่างนี้เราก็จัดแล้วก็ดูแลได้ค่ะ
ครับซึ่งอันนี้สามวันสองคืนกำลังดี
ใช่ค่ะใช่
เนาะโอเคครับ
อือฮึ
ไปกันต่อครับ
น่าจะหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่
อ่ะอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถติดตามอัปเดตทั้งหมดได้ในโซเชียลมีเดียของเราด้วย
ใช่ค่ะเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเราหรือว่าทักมาที่
ครับ
ไลน์ โอ เอ ของเราได้ค่ะ
อืมซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมี นี่นะครับ ไลน์ สามารถสแกนแล้วก็เพิ่มเพื่อนไว้ได้เลยนะครับ เมื่อคุณจองทริปกับ Atelier Travel จะมี voucher สี่พัน บาทนะครับผมเป็นส่วนลดสำหรับการ add เพื่อนในวันนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะเฉพาะทุกท่านที่มาในงานวันนี้เท่านั้นค่ะสามารถเก็บสิทธิ์ไว้ได้เลยนะคะ
พิเศษมากๆ ก็จะมีอยู่บนจอนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อยู่ตามโต๊ะข้างหลังนะครับ เราก็จะมี คิว อาร์ code ตั้งไว้ให้ด้วย สามารถสแกนแล้วก็เพิ่มเพื่อนวันนี้ได้เลย สี่พัน บาทนะครับผม แต่ว่าวันนี้ครับเรามีความพิเศษอีกมากมายนะที่จะมอบให้หลังจากนี้ แต่ว่าขออนุญาตทั้งสามท่านร่วมกันถ่ายภาพสักเล็กน้อยได้ไหมครับ โอเค มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ Atelier Travel นะครับ เริ่มต้นแล้ว สแกน คิว อาร์ code นะครับ ได้ทุกที่ในงานนะครับผม <laughs> และในวันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในสถานที่สวยๆนะครับที่คิมตันมาลัยกรุงเทพนะครับ ต้องขอเชิญผู้บริหารจากทางคิมตันมาลัยนะครับ General Manager of Kimpton Malai Bangkok Director of Operations Luxury and Lifestyle อาร์ จี เอช Hotels and Resort Thailand คุณ Patrick Vogt ครับ สวัสดีครับ เชิญครับผม Please join us for a photo. สวัสดีครับ We would like to thank Kimpton Malai Bangkok for the biggest support to sponsor our venue for the event today for Atelier Travel. We are very grateful and there's gonna be a lot more good memories right here for Atelier Travel. ต้องขอบคุณนะครับทางโรงแรมคิมตันมาลัยกรุงเทพนะครับ เป็นผู้เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ และสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ สถานที่สวยๆใจกลางกรุงเทพมหานครของเราครับ โอเค กล้องกลางด้านหลังนะครับ Please look straight to the back. Beautiful. สวยงามมากครับ Alright, thank you so much. ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ขอบคุณคุณ Patrick นะครับ Thank you very much. Thank you.
นะคะ
ค่ะก็ฝาก Atelier Travel ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะในทริปแล้วก็ได้การ explore เอ่อโลกไปด้วยกันนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ครับ ครับผมก็ฝากบริษัทเอ่อท่องเที่ยวเล็กๆของเราด้วยนะฮะ Atelier Travel นะครับ คิดถึงการท่องเที่ยวคิดถึง Atelier Travel ครับ
สุดยอดมากๆ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งกับผู้บริหารของเรานะครับ ขอบพระคุณมาก